แล้วครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนายซี GAMING ซึ่งในวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Last Day on Earth ซึ่งนี้เราก็จะมาเปิดกล่องกันนะครับ เนื่องจาก อี พี ที่แล้วเราก็มาเปิดกล่อง วันนี้เราก็มาเปิดกล่องกันอีกรอบ ซึ่งวันนี้เราก็เก็บตัวที่เราสะสมเอาไว้เอามาเปิดนะครับ ตัวเขียว ยี่สิบ ใบ ตัวเหลือง ยี่สิบห้า ใบ ตัวแดง สามสิบ ใบ ไอแผ่นฮาร์ดดิสก์หนึ่งอัน ตาตำรวจสีสีนะครับ แล้วก็กินกินเนื้อกันให้เลือดลด โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปเปิดกัน เฮรหัส ศูนย์ หนึ่ง สาม แปด เจ็ด เออไปได้อยู่ แล้วเราก็เข้าไป แล้วก็รอหน้าโหลดก่อนนะครับ ซึ่ง อี พี ที่แล้วเราก็ไปเปิดมาแล้วครับ วันนี้เราก็รอรอสองสามวันเพื่อให้มันรีมาเปิดกันอีกรอบ นี้หาปืนฟรีๆแบบไม่ต้องเติมนะครับ แต่มันก็เปลืองอยู่ เปลืองเวลา เปลืองกาย เปลืองใจ แบบเอามีดไปฟัน เอาอะไรไปฟัน ปืนพกเก็บทีละกระบอก ก็เสียเวลาจัด โอเคงั้นเรามาเปิดฮาร์ดดิสก์ก่อน เปิดฮาร์ดดิสก์โอเค ตอนนี้พิกัดมันก็ขึ้นละ ให้เรามาเปิดของ ซึ่งเรามาเก็บไอ้พวกลูกกระจอกก่อน มีมีดนี่พอได้ damage เดี๋ยวเราเก็บปืนเอาไว้ โอเค จะได้มีปืนเยอะๆ โอเค แล้วก็มาเปิดกันที่กล่องเขียว ยี่สิบใบ ยี่สิบห้า สามสิบ โอเค เราก็ไปเปิดกล่องเขียว นี่ไงนี่ เราก็ค่อยๆเก็บไปนะทุกคน โอเค เก็บนี้มาด้วย อ่า เดี๋ยวตัวนี้ค่อยมาเก็บทีหลัง นี่ไงนี่ เห็นนะ ค่อยๆเก็บอย่างนี้ไปทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวมันก็ได้ ผมมีปืนเยอะๆก็ตรงนี้แหละ เก็บของที่จำเป็นไว้ โอเค กล่องแดง เฮ้ย เปิด ยังไงเห็นไหม มัน drop ให้อะไรเนี่ย นะ ปืนก็น่าจากตรงนี้แหละเนี่ย โอเค หน้ากากกันแก๊สขึ้นมา หืม เราเก็บของที่จำเป็นไปก่อนนะแล้วค่อยกลับลงมาเก็บทีหลัง โอเคมีอะไรบ้าง เป็นชุดก่อน อือหือ กล่องแดง ไม่มีละ เดี๋ยวเราไปเปิดกันต่อ เดี๋ยวเราไปเปิด ตั๋วตำรวจที่สถานีตำรวจ โอเคแล้วก็ออกมา ค่อยๆเก็บอย่างนี้สะสมไปเรื่อยๆนะทุกคน แล้วมันก็จะมีแบบ drop ตาม map บ้างอะไรบ้าง แบบถ้าใครโชคดีแบบออกไปปล้น บ้านนี่ก็ถ้าโชคดีก็จะเจอปืนเยอะหน่อย แต่ของผมเน้นไปหาหากล่องง่ายๆดี บ้านผมปล้นไม่ได้อะมันติดภารกิจภารกิจมันบั๊กหรือยังไงไม่รู้ มันไม่สำเร็จแล้วดี นี่ไงตรงแผ่นฮาร์ดดิสก์ เดี๋ยวเราไปเปิดสถานีตำรวจก่อน ฮะ แล้วก็มาเปิดกันอีกรอบ นะแล้วเราก็สรุปว่าเราจะใช้ปืนทั้งหมดกี่กระบอก ไม่รวมไม่รวมกันที่ผมเอามานะ นี่แยกกันไว้ ปืนที่ผมเอามานี่มันจะอัพเรียบร้อยละ อ่ะเดี๋ยวดู อันนี้อันนี้ปืนที่เราเอามา ส่วนข้างล่างนี่ ปืนที่เราได้จาก บังเกอร์ เอ เคนี่นะ เราพวกอีเวนต์นะเราเอาตั๋วมาแลก อีเวนต์สถานีตำรวจแล้วก็เอาตั๋วมาแลก อ่าโอเคแล้วก็มาย้อนบัตร เห็นไป โอเค นั่นแหละ นี่ไง มันอยู่ที่ตั๋วด้วยนะ ถ้าตั๋ว ตัวม่วงๆไงอ๋อมันจะแบบของดีหน่อย แล้วก็เก็บอันที่จำเป็นมาก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเก็บ แปลน นะ นี่ไงนี่ ใครบอกว่าตามหาไม้เบสบอลนี่ มันสร้างไม่ได้นะทุกคนต้องหาตามแมปหาตามพวกเนี้ย โอเค นะ โคตรเยอะ นะ หาปืนฟรีๆได้จากที่นี่นะเนี่ย นะโหยังไม่อะไรเต็มช่องแล้ว โอเคมีอะไรอะ เอา พวกปืนพวกอะไร เป็นละ อ่ะ เป็นมีละ โอเค ไปกันต่อ มีอะไรบ้าง ไม่ละ เดี๋ยวเราไปที่ จุดฮาร์ดดิสก์มันเปิดต่อ จริงๆยังมีอีกสองสามจุดนะแต่ มันให้แบบ เนี่ย ตรงนี้ก็มี ตรงนี้จะอันตรายหน่อย อันนี้หนึ่งจุดตรง บังเกอร์ บี ก็มี เอ๊ะ บังเกอร์ บี ไม่มี เมื่อก่อนมันมีนะ นี่นี่นี่ สถานีก็มีท่าเรือ แล้วก็ตรงนี้ ท่าเรือตรงนี้ก็มี โอเค เราไปกันที่ตรงนี้ต่อ มา ไม่ต้องออกไปปล้นก็ได้เลยเนี่ยเก็บสะสมเรื่อยๆอุ้ยนานอยู่นะนี่ เอาวะ มาถึงบ้านแล้วล่ะ เอาไงมันจะถึงไหมเนี่ย อ๋อใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ใกล้ละ โอเคเข้าไป เราก็รอ มันโหลดนานอยู่นะ โอเคเข้ามา ลุย ชิว เพราะว่าที่นี่เนี่ยแบบชิลสุดละ แบบไม่ต้องเปลืองอะไรอะมีแค่นี้ ตัวนึงก็มาได้อะไรเนี่ย ดิ เฮ้ย ขวา ฟัน ฟัน ไหนเฮ้ย เฮ้ย เก็บไปตัวนี้ก่อนตัวใกล้ๆ ครับ หัวรู มาแล้วก็มาเปิดกล่อง ดีเราจะได้ปืนเคียร์บอก เห็นปะ เนี่ย อันนี้ได้สองกระบอกซีโฟอีกสองสองลูก โอเค เราก็กลับมาเก็บ พวกของที่จำเป็น โอเค สรุปปืน ปืนมีเท่าไหร่นี่ ไม่ไม่รวมกระบอกนี้นะกระบอกนี้เราเอามา รวม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบแปดกระบอก สถานสามสถานที่ มังเกอร์เอสถานีตำรวจแล้วก็แผนฮาร์ดดิส เห็นไหมตั้งได้ปืนตั้งสิบแปดกระบอก แล้วบอกกับ ไอ้ที่อัพปืนเราอัพ เรามีที่อัพเรียบร้อยแล้ว แบบอัพปืนโหดๆอะไรเงี้ย แต่อันนี้แค่ปืนพกใช่ไหมเรามีครบแล้ว เมื่อกี้ก็ เพิ่ม damage ให้กับปืนขึ้นมาอีกนะ ที่จริง ผมอยากไปปล้นมันแต่มันปล้นไม่ได้เพราะว่า มันติดภารกิจอะภารกิจมันบั๊กอะไรมั้งวะ มันให้ไปตามหาซอมบี้ แต่เราวนกลับไปสิบรอบแล้วมันไม่เจอ โอเค วันนี้เราก็มาแนะนำ สถานที่หาปืนฟรีๆแบบไม่ต้องเติมนะครับ โอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม